ต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนนี้เป็นตอนที่2ประวัติท่านเงินแห่งอโยธยาขุนศึกลับของ สมเด็จพระเจ้าเสือ หลายต่อหลายครั้งเข้านะครับที่พระเจ้าเสือเนี่ยปลอมองค์ออกไปคุกคีกับท่านเงิน จนแน่พระทัยว่าท่านเงินคนนี้เป็นคนดี มีฝีมือ และเก่งกาจรอบด้าน และในที่สุดเนี่ยพระองค์ก็ได้บอกท่านเงินว่ากูคือพระเจ้าเสือ กษัตริย์แห่งอโยธยา แต่ท่านเงินเนี่ย ก็ไม่เชื่อจนพระเจ้าเสือเนี่ยขอท้าประลอง ถ้าล้มพระเจ้าเสือได้เนี่ย ท่านบอกนะครับว่าถ้าล้มกูได้เนี่ย กูจะไม่ยื้อชีวิต มึงเอาไว้ แต่ถ้ากูชนะมึง มึงจะต้องยินยอมกู ว่าทำตามกู ตามที่กูสั่งทุกอย่าง นั่นคือข้อตกลงกันไว้แต่ก่อนที่จะประลองกัน ทุกๆครั้งอ่ะพระองค์เคยพูดเป็นเราๆว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย มึงรู้ความจริง จะต้องทำข้อตกลงกัน จนในที่สุด วันนี้ก็มาถึง วันที่พระองค์เนี่ยเผยตัวตน ในเมื่อท่านเงินไม่เชื่อ พระองค์เนี่ยก็นัดวัน เหมือนบอกไปแล้วนะวันนี้เพราะกูเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ท่านเงินก็ทำท่าไม่เชื่อนะเพราะว่าคุกคีกันมานานนะครับก็นานอยู่พอสมควรเนี่ย ก็คุกคีกันกินเหล้าอะไรด้วยกันเนี่ยปกตินะ จนในที่สุดเนี่ยพระองค์ก็นัดวัน แล้วก็ท้าประลองนะกับท่านเงินในวันถัดไป ท่านเงินเนี่ยยอมตกลง แล้วก็รับคำท้า ความรู้สึกในของท่านเงินเนี่ย พอได้ยินว่า ผู้ชายที่เคยคุกคีเนี่ยที่เคยอยู่กินกันเคยดื่มเคยเมาเคยสังสรรค์เคยไปนู่นไปนี่ด้วยกันนะเหมือนใช้ชีวิตแบบปกติเพราะท่านเงินก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าบุรุษผู้นี้นะเป็นกษัตริย์ เขาไม่เคยรู้นะครับว่าคนคนนี้เป็นกษัตริย์ ที่ตนเคยเกลียด เริ่มมีใจที่ลวนเลแล้วนะพอรู้ว่าคนเนี้ยคนที่มาคุกคีด้วยเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย มีใจที่ลวนเลแล้วก็ผสมกับความโกรธ เกลียด บวกกับความลังเล ว่าใช่พระเจ้าเสือหรือไม่ พอถึงวันที่นัดหมาย พระเจ้าเสือเนี่ยก็มาตามนัด แต่ครั้งเนี้ย พระองค์ไม่ได้มาในชุดชาวบ้านปกติพระองค์อาจจะปลอมองค์เป็นชาวบ้านคือพูดให้เข้าใจง่ายคือใส่ชุดชาวบ้านนั่นแหละ จะมาแบบนี้ มาเจอท่านเงินแต่ละครั้งก็มาในชุดชาวบ้านมาคาบชาวบ้านประมาณนี้ ท่านเงินก็มองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนมาจากที่อื่นบ้างตรงนั้นบ้างหรือว่าคนละแวกแถวนั้นบ้างแต่ครั้งนี้ครับท่านผู้ฟังนะครับ พระเจ้าเสือนี่มาเต็มยศเลยรวมถึงทหารบรรดาทหารที่ติดตามเนี่ย พากันมานะครับราวๆประมาณ50คนหนึ่งในนั้นน่ะ ก็มีพันท้ายนรสิงห์หรือนายสิงห์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ และองครักษ์ฝีมือดีรวมถึงอาจารย์ ครูดาบครูมวย จากราชสำนักติดตามเสด็จมาเพื่อทดสอบฝีมือ ตามที่ตกลงกันเอาไว้ จนทำให้ท่านเงินเนี่ยเชื่อว่า บุรุษที่ตนเคยร่วมกิน ร่วมดื่ม ร่วมคลุกคลีกันมาเนี่ย เป็นเวลานานหลายเดือนเนี่ย เขาคือพระเจ้าเสือคนที่ตนเกลียดมากที่สุด ในเมื่อตกลงกันแล้วนะครับก็จะผิดคำพูดไม่ได้ จากนั้นเนี่ย ก็เริ่มการประลอง ไม่ว่าจะประลองในด้านใดเรื่องใด ก็มิอาจจะชนะท่านเงินผู้นี้ได้ จนกระทั่งถึงที พระเจ้าเสือเนี่ยลงมือประลองกับท่านเงิน คือก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นครูดาบครูมวยครูมีวิชาหรือว่าขุนทหารองครักษ์ที่เก่งดาบเก่งการต่อสู้รวมถึงหมัดมวยเพราะว่ายุคนี้เด่นในด้านการชกมวยและยุคนี้เป็นยุคที่คิดค้นเรื่องมวยอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยฝีมือก็สู้ท่านเงินไม่ได้ ก็แพ้นะครับก็แพ้ แต่ก็ไม่ถึงกับ เอากัน ถึงตายไม่ใช่นะครับ ก็แค่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้รู้แพ้รู้ชนะ ก็เพียงพอ ประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็แพ้ท่านเงิน ด้วยตัวพระองค์เองเนี่ยนะพระองค์ก็เลยลงมาประลอง นะพอถึงทีพระองค์เนี่ยพระองค์ก็มาประลอง ด้วยตัวพระองค์เองตามคำท้า ที่ตกลงกันเอาไว้นะ การประลองเนี่ยเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่บรรดาเหล่าทหารและขุนนางน้อยใหญ่ รวมถึง ครูอาจารย์ที่เก่งๆเวลาการประลองเนี่ยกินเวลานานอยู่พอสมควรนะ เพราะว่า ฝีมือท่านเงินเนี่ย ก็ไม่เบาดุจเดียวกันแต่สุดท้ายเนี่ยมิว่าจะประลองกันในเรื่องใด ท่านเงินเนี่ย ก็เป็นฝ่ายแพ้พระเจ้าเสือ เมื่อยิ่งแพ้นะท่านเงินยิ่งคิดหาอุบาย เพื่อไม่ให้ตกไปเป็นทาสพระเจ้าเสือ ที่ตนเนี่ยเกลียดนักเกลียดหนาเนี่ย แต่ก็ไม่มีผลใดๆ จนในที่สุด พระเจ้าเสือเนี่ยสั่งให้ทหาร ล้อมจับท่านเงินไว้เพราะว่าเหมือนกับว่าท่านเงินเนี่ยพอ รู้ว่าตัวเองแพ้เนี่ยตัวเองก็ไม่อยากจะไปรับใช้คนที่ตัวเองเกลียด นึกออกไหมท่านผู้ฟัง ก็หาอุบายต่างๆนานา หาอุบายต่างๆนานาเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ย ตกเป็นทาสรับใช้ พระเจ้าแผ่นดินที่ไร้ซึ่งทศพิธราชธรรม พอพระเจ้าเสือสังเกตอาการแล้วเนี่ยคือท่านเงินเริ่มตบัดสัตว์และเริ่มไม่นั่นแล้วก็คือสั่งให้ทหารล้อมจับท่านเงิน ในข้อหานะครับมิทำตามข้อตกลง แต่บรรดาเหล่าทหารเนี่ยก็ไม่อาจต่อกรกับท่านเงินได้ รวมถึงนายสินหรือพันท้ายนรสิงห์เนี่ย จนในที่สุดเนี่ยท่านเงิน สบโอกาสหลบหนีออกจากวงล้อมของทหารพระเจ้าเสือไปได้ ก็หนีไปได้อันที่จริงแล้วมันหนีไม่ได้หรอกแต่พระเจ้าเสือเนี่ยก็คือว่าเอาทรงปล่อยกันไปก่อน เพราะว่าในการจดบันทึกนั้นจดบันทึกเอาไว้ว่าไม่ว่าจะประลองกันยังไงก็แล้วแต่จะต่อสู้ยังไงก็แล้วแต่ท่านเงินเนี่ยชนะทุกคนนะ ชนะข้าศึกหมดไม่ว่าจะยกมาเป็นเรือนแสนเท่าไหร่เนี่ยเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ยชนะหมด แต่ ไม่สามารถชนะพระเจ้าเสือได้พระเจ้าเสือก็เลยปล่อยไป อันนี้ความเป็นไปได้น่าจะเป็นไปได้มากกว่า แต่แล้ววันหนึ่งนะการติดตามของพระเจ้าเสือเนี่ยไม่ใช่ว่าปล่อยไปแล้วเนี่ยก็คือว่าพระองค์จะไม่ติดตามเลยไม่ใช่นะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยพระเจ้าเสือเนี่ย ก็ไม่ลดละ ที่จะตามหา แล้วก็ไม่ลดละนะ จนมาเจอท่านเงิน และพรรคพวกท่านเงินราวๆ30 คนอยู่ที่บ้านหรือว่าที่เรือนของท่านเงิน การต่อสู้ จับกุมก็เกิดขึ้นไม่ว่าพรรคพวกของท่านเงินเนี่ยจะกูเข้าไปต่อตีกับพระเจ้าเสือ สักกี่คน ก็ไม่อาจชนะได้ ต่างก็บอบช้ำเจ็บตัว นอนฟุบลงกับพื้น ด้วยวิชามวยของพระเจ้าเสือเนี่ย แต่ก็ต่อสู้กันไม่นานนะครับท่านเงินก็ต้องปาชัยนะครับ คือ พรรคพวกเข้าไปต่อสู้กับพระเจ้าเสือก่อน แต่ก็แพ้ล้มละเลระลาดลงไปหมดเลยแต่ว่าพระเจ้าเสือก็ไม่ถึงเอา ถึงขั้นกับชีวิตนะครับพอเวลา ล้มลงหมดเนี่ยแพ้พระเจ้าเสือหมดต่อสู้ด้วยมือเปล่านะพระเจ้าเสือในวันนั้นนะครับที่มาบุกท่านเงินถึงบ้านถึงเรือน เนี่ยแล้วมันก็เป็นเหตุให้พ่อแม่ของพระเจ้าเสือเนี่ย หยุดขออภัยด้วยพ่อแม่ของท่านเงินเนี่ย ก็เกิดความไม่ชอบเหมือนกัน เกิดความไม่ชอบ รวมถึงเนี่ยพ่อแม่ของท่านเงินเนี่ยก็มีทหารอยู่ในสังกัดอยู่แล้ว พอเห็น พระเจ้าเสือเนี่ยบุกมาที่บ้านนะครับด้วยความที่ตัวเองก็เกรงกลัวเหมือนกันเพราะว่า ถ้าจะเอาทหารในสังกัดไปต่อตีหรือว่าไปลุมพระเจ้าเสือเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นราชภัย นะก็เลยไม่กล้าแต่ก็ เกลียดพระเจ้าเสืออยู่เหมือนกันนะ จนสุดท้ายเนี่ย มันเหลือท่านเงินอยู่คนเดียวเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็มาต่อสู้กันกับท่านเงินพระเจ้าเสือกับท่านเงินก็ต่อสู้กัน สุดท้ายแล้วก็ปาชัย แพ้พระเจ้าเสืออีกรอบอยู่ดี จนถูกจับตัวด้วยวิชาอาคมของพระเจ้าเสือนะครับพระเจ้าเสือคือจับ ด้วยตัวพระองค์เองเลยครั้งนี้นะครับ เหตุผลนะ ที่พระเจ้าเสือเนี่ยไม่ยอมปล่อยท่านเงิน ก็เพราะว่าพระองค์เนี่ยต้องการคนดี มีความซื่อสัตย์ ยุติธรรม อยากจะให้มาช่วยงานแผ่นดินในราชสำนักอโยธยา และอีกประการ พระองค์อยากจะพิสูจน์ให้ท่านเงินเนี่ยรู้ว่าพระองค์ ไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่ราษฎรทั้งแผ่นดินเข้าใจท่านอยู่ รวมถึงท่านเงิน ที่กำลังเข้าใจอยู่ว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทุกคนเข้าใจหรือคุณน้ำคุณนาเข้าใจเป็นเพราะว่าการทั้งสิ้นเนี่ยพระองค์เพียงขัดขวาง ไม่ให้ ราชบัลลังก์อยุธยาเนี่ยต้องตกเป็นของฝรั่งตาน้ำข้าวไอ้วิชาเยนหรือไอ้ฝรั่งฟอคอนที่เป็นฝรั่งลืมตัวเนี่ย ไม่สำนึกในบุญคุณคนเนี่ย ที่มันไม่สำนึกในบุญคุณคนไทยเนี่ยที่เคยช่วยชีวิตมันเนี่ย มันเนี่ยอยากจะครอบครองยึดอำนาจจากสมเด็จพระนารายณ์ผู้เป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระเจ้าเสือ แต่คนอื่นๆเนี่ยรวมถึงขุนนางที่ไม่ชอบต่างก็เข้าใจว่าพระองค์หรือพระเจ้าเสือเนี่ย ปล้นชิงบัลลังก์จากสมเด็จพระนารายณ์ รวมถึงพระยาราชสงคราม แอบอ้างเอาชื่อของพระองค์เนี่ยไปรีดนาทาเลน กดขี่ข่มเหง ชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยจงเกลียดจงชังพระเจ้าเสือ ทำทุกวิถีทางนะครับแล้วก็โยนความผิดว่านี่คือเป็นพระราชบัญชาพระราชประสงค์ของพระเจ้าเสือ ทั้งที่พระเจ้าเสือเนี่ยอย่างสมมุติว่าผมจะเปรียบเทียบให้ฟังพระเจ้าเสือให้ไปเก็บภาษีวิชาอากรชาวบ้านตามหัวเมืองตามที่ต่างๆให้เก็บครอบครัวละ5 บาท พอเก็บครอบครัวละ5 บาทมาปุ๊บเนี่ยเพราะสมัยนั้นมันไม่มีกล้องใช่ไหมไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไลน์อย่างทุกๆวันนี้นะไอ้พระยาราชสงครามกับพรรคพวกของมันก็คิดทำการใหญ่ นะก็ไปรีด ไถชาวบ้าน เขาให้เก็บ5 บาทมันก็ไปเก็บ10 บาทอีก5 บาทมันก็เอาเข้าพกเข้าชายเข้ากระเป๋าของมันนะครับแถมยัง สร้างความเกลียดชัง ให้กับชาวบ้านเข้าใจว่าพระเจ้าเสือเป็นคนที่ไม่ดี ประมาณนี้นะครับ คือทำให้ชาวบ้านจงเกลียดจงชังพระเจ้าเสือ แล้วหันมานะครับเหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อที่จะให้ชาวบ้านหันมาเข้าด้วยกับตัวเองมานับถือตัวเองและตัวเองก็จะขึ้นชิงเป็นใหญ่ ในการต่อมานั่นคือความคิดของไอ้พญาราชสงคราม เมื่อท่านเงินเนี่ยถูกกุมตัวมาที่วังหลวงกรุงศรี ได้ถูกล่ามโซ่เอาไว้เพื่อรอวันสอบสวน และแสดงความจริงจากพระเจ้าเสือหนทางนับจากนี้ ที่ชีวิตท่านเงินเข้ามาอยู่ ในวังจะเป็นยังไงนะครับก็ โปรดติดตาม ชีวิตของท่านเงิน นับแต่มาอยู่ในวังหลวงอยู่ในความดูแล ของพระเจ้าเสือเนี่ย โดยให้มัดหรือจองจำท่านเงินเอาไว้ แต่เครื่องพันธนาการใดๆเนี่ยท่านเงินก็สะเดาะ ออกจนหมด และท่านเงินก็หลบหนีออกไปแต่สุดท้าย ไม่ว่าจะหลบหนีออกไปนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกทหารล้อมเอาไว้ จนเกิดการต่อสู้ทำให้ท่านเงินแย่งดาบ จากทหารเอาไปฟันไปแทงทหารพระเจ้าเสือเนี่ยเสียชีวิต จำนวน4นาย เมื่อเรื่องทราบถึงพระเจ้าเสือเนี่ยพระองค์เสด็จมาระงับเหตุด้วยตัวพระองค์เอง สุดท้าย ท่านก็พ่ายแพ้ต่อพระเจ้าเสืออีกครา นับแต่ท่านเงินมาอยู่ในวังก็มักจะมีเหตุการณ์ลักลอบหนีอยู่แบบนี้เป็นประจำแต่สุดท้าย ก็ไปไม่รอดเพราะด้วยฝีมือมิอาจจะต่อกรกับพระเจ้าเสือได้นานวันไป หลายคำพูด หลายคำอธิบาย หลายคำเชื้อเชิญ ทั้งจากทหาร แล้วก็ ขุนนางคนสนิทเนี่ย รวมถึงคำอธิบายจากพระเจ้าเสือ ว่าแท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไร คือกูไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิด และได้พูดตัดรอนออกไปว่านะครับหากกูเลวจริงเนี่ย ดังที่ทุกคนเข้าใจเนี่ย กูอยากให้มึงพิสูจน์นั่นคือเป็นคำพูดที่พระเจ้าเสือ พูดต่อท่านเงินใน เวลานั้น กูอยากจะให้มึง พิสูจน์กูว่าอย่างนี้นะ พิสูจน์กูให้เห็นกับตาเสียก่อน หากมันไม่เป็น เช่นนั้นนะกูจะปล่อยมึงไป ทุกคำพูดของทุกคนเนี่ยทำให้ท่านเงินคุ้นคิด รวมถึงการที่ตนฆ่าทหารหลวง และทำลายทหารหลวง ก็ ไม่ถูกเอาชีวิตทั้งที่ผิดอัยการ บ้านเมือง จากเหตุการณ์ วันนั้นทำให้ท่านเงินเนี่ย ขออยู่ต่อ โดยไม่หนีเพื่อพิสูจน์ความจริง ดังคำเชื้อเชิญของทุกคน รวมถึงการชุบเลี้ยงพรรคพวกของตน ที่30คนที่บ้านนะที่พระเจ้าเสือ ทั้งเตะทั้งต่อยที่ว่าล้มระเนระนาดหันมาสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าเสือ เมื่อท่านเงิน ขอเข้าเฝ้าพระเจ้าเสือ จึงกราบบังคมทูลขอ กราบบังคมทูลเนี่ยความจริงที่ตนรู้สึก และพระเจ้าเสือเนี่ยได้ทรงพระราชทานยศและตำแหน่งที่สูงให้กับ ท่านเงิน เพื่อเป็นการตอบแทน และให้มาช่วยราชการงานแผ่นดิน แต่ท่านเงินเนี่ยไม่ขอรับเพราะตนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถือยศถืออย่าง รักสงบ รักสันโดษ แต่หากจะขอให้ตนมีอาญาเพื่อที่จะถวายงานเข่นฆ่าคนชั่วให้หมดแผ่นดิน นับว่าเป็นการขอที่ถูกพระทัยพระเจ้าเสือยิ่งนัก คือ ท่านเงินน่ะ ไม่ขอเอายศเอาอย่าง พระเจ้าเสือเนี่ยก็จะพระราชทานยศที่สูงส่ง แต่ว่าท่านเงินไม่รับท่านเงินขออย่างเดียวขอให้มีอาญาเพื่อที่จะเอาอาญานี้ไปปราบปรามคนชั่วไปปราบปรามขุนนางชั่วๆ พระองค์ทรงอนุญาตนะ ตามที่ท่านเงินขอตามที่ท่านเงินต้องการเลย จากวันนั้นนะครับ ว่าจากวันนี้ไปเนี่ย แผ่นดินกรุงศรีเนี่ยก็เปรียบเสมือนมีคนที่มีอุปนิสัยเช่นเดียวกับพระเจ้าเสือ จนมีผลกระทบกับขุนนางชั่ว เสือโจรปล้นร้ายทั่วทั้งแผ่นดิน เพราะท่านเงินเนี่ยมีอาญา ลองจากพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยคนชั่วถูกลากเอามาฆ่า เอามาทรมานไม่เว้นวันเลย จากน้ำมือท่านเงินแห่งกรุงศรีผู้นี้ กิตติศัพท์เลื่องลือออกไป ทั่วทั้งแผ่นดิน และทุกๆหัวเมืองต่างก็มีความเกรงกลัว ต่อท่านเงินผู้นี้เป็นอย่างมาก รวมถึงประเทศราชอื่นๆโดยเฉพาะพม่าและเขมรที่คอยจับจ้องจะหาโอกาสบุกยึดและทำลายกรุงศรีอยุธยา จนเป็นเหตุให้ข้าศึกคิดหาทางกำจัดท่านเงิน เพราะท่านเงินคนนี้เป็นตัวขัดทุกอย่าง ของพวกคนเลวและข้าศึกศัตรู นะครับ จะขอกล่าวฝ่ายด้านชายแดนไทยพม่า ตอนเหนือในเวลานั้นนะครับ มีอาจารย์และคนไทยบางคน บางกลุ่ม ออกไปหาของป่า ตามวิถีชาวบ้านทั่วไป พม่าที่คอยจับตาดูอยู่เนี่ย แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้นนะ เลยเข้าไปเจรจาต่อรองกับคนไทยที่เป็นอาจารย์และชาวบ้าน ที่มาหาของป่า ไปถามไถ่ว่า ใครปกครองแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอยู่รวมถึงสถานการณ์บ้านเมือง อยุธยาภายในภายนอกเป็นยังไง และทุกๆครั้งที่ทหารพม่าปลอมตัวมา ดักสอบถามคนไทยที่มาหาของป่า มักจะตอบแทนด้วย การเอาเงินให้เอาทองให้คือเอาเงินเอาทองมาล่อตาล่อใจเพื่อที่จะได้ข่าว คือเอามาให้ทุกๆครั้งเลยนะครับอาจารย์ที่ผมได้พูดถึงเนี่ย ก็ไม่ใช่ใครอื่น ก็เป็นอาจารย์สองคนที่ผมเคยพูด ในตอนที่แล้วเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เคยอยู่เรือนของท่านเงิน ที่อยู่ในสังกัดของพ่อท่านเงินที่เอามาอยู่ด้วยนะครับ เกิดความโลภมักใหญ่ไฟสูง บอกความลับและเหตุบ้านการเมืองของกรุงศรีแทบทุกสิ่งอย่างในเวลานั้น และยังมีหลายครั้งที่อาจารย์กับคนบางกลุ่ม ที่อยู่ตอนเหนือคอยให้ข่าวกับพม่าอยู่ตลอด จนมีเหตุการณ์อยู่วันวันหนึ่ง ท่านเงินเนี่ย ปกติเนี่ยก็ชอบมาใช้ชีวิตแบบอยู่ป่าอยู่เขาแบบติดดินอยู่แล้วอย่างที่ผมเคยบอกไป ท่านเงินนี่ออกมาใช้ชีวิตในป่า ร่วมกับทหารในสังกัด เพราะว่าตัวเองเนี่ยมี คือจะว่ายศไม่ใหญ่ก็ไม่ใช่นะครับก็คือมีอาญาในมือคือรองจากพระเจ้าแผ่นดินในสมัยนั้นยุคนั้นนะในยุคของพระเจ้าแผ่นดินที่มี พระเจ้าเสือเนี่ยเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่เนี่ย ก็รองจากพระเจ้าแผ่นดินก็นี่แหละท่านเงินอโยธยานี่แหละ เป็นที่เกรงกลัวเป็นที่รู้จักเป็นที่เลื่องลือทั่วทั้งแผ่นดินเลยนะครับ ก็มีทหารในสังกัดของตัวเอง ไว้คอยติดตามไว้คอยรับใช้แต่ว่าทหารในสังกัดเนี่ย จะมีเท่าไหร่จะมีคนละเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับยศของผู้นั้นนะครับมันจะมีจำนวนตัวเลขอยู่สมัยก่อนเขาจะไม่ให้มีเยอะนะ มีเยอะไม่ได้ในกฎในสมัยนั้นคือถ้ามีเยอะเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณเป็นคนที่คิดการก่อกบฏประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ว่ากันไปตามยุคตามสมัย อะไรย้อนกลับมานะครับก็คือว่ามีทหารร่วมติดตามออกไปในสังกัดของตัวเอง ติดตามออกมาเนี่ยเพียง4นายเองนี่จะไปเที่ยวป่านะไปเข้าป่า และ4นายนี้นะครับถ้าทุกคนฟังเนี่ยโอ้โหทำไมมันน้อยจังทำไมมาน้อยจัง ขุนศึกลับคนนี้ทำไมทำอะไรเนี่ยดูเหมือนประมาทจัง แต่หารู้ไหมนะครับ4นายนี้เนี่ยเป็นทหารที่ ถูกท่านเงินเนี่ยฝึกสอนมากับมือ ฝีมือเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับในขณะที่ขี่ม้ามานะครับตามเส้นทาง ที่จะไปทางหัวเมืองเหนือเนี่ย พม่าที่รู้ความเคลื่อนไหวอยู่แล้วเนี่ยของอยุธยามาตลอดเนี่ย รวมถึงหาโอกาสที่จะ กำจัดหรือสังหารท่านเงินอยู่เนี่ย ก็สบจังหวะ จึงนำกำลังเนี่ยทหารพม่าเนี่ยปลอมตัวเป็นโจรเนี่ยซุ่มอยู่สองข้างทาง มีจำนวนพลนะครับที่มันปลอมตัวมาเป็นโจรมีจำนวนพลที่ยกมาเนี่ย500นายโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะ ฝ่ายท่านเงินเนี่ยมีอยู่แค่4บวกกับท่านเงินเนี่ยเป็น5นะครับ จะไปรบกันยังไงทีนี้500นายนะครับก็คิดเอานะครับว่า มันเป็นอะไรที่แบบยากนะครับที่จะชนะนะ โดยวางแผนเตรียมการที่จะสังหารบุคคลอันตรายที่จะเป็นเสี้ยนหนาม ในการมาบุกยึดอโยธยา เมื่อท่านเงินและทหารเนี่ยที่ติดตามมาด้วย4นาย รวมกับตัวเองเนี่ยเป็น5 คือมา5คนนะพูดง่ายๆนะครับ พอควบม้านะครับ มาถึงจุดที่เป็นพื้นที่สังหารของฝ่ายพม่าเนี่ย ที่วางกำลังเอาไว้เนี่ย พม่าได้ใช้ปืนยิงใส่ท่านเงินนะครับเปิดฉาก ด้วยการยิงปืนใส่ท่านเงิน เข้าระหว่างที่หน้าอกจนทำให้ท่านเงินเนี่ย ตกลงจากม้า เมื่อสิ้นเสียงปืนนะครับเมื่อสิ้นเสียงปืนเนี่ยทหารพม่าก็ส่งอนัสัญญาณโจมตีนะครับ แต่กระสุนเนี่ย ที่เข้าตรงหน้าอกของท่านเงินเนี่ยก็ไม่ระแคะระคายผิวแม้แต่นิดเดียว ทหารที่ติดตามมาด้วยเนี่ยก็ต่อสู้กับข้าศึกที่ บุกมาทุกทิศทุกทาง อย่างไม่กลัวตาย ใช้ดาบสองมือเนี่ยฟาดฟันทหารพม่า บาดเจ็บล้มตายไปเป็นอันมากและทหารพม่าเนี่ยบางรายเนี่ยก็ฟันแทงไม่เข้า เพราะฝ่ายพม่าเนี่ยเขาก็เตรียมการมาดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขารู้ด้วยว่าเขามาสู้กับคนที่มีวิชาอาคม เพราะข่าวมันรั่วไปแล้วเนี่ย ไออาจารย์ชั่วสองคนเนี่ยมันก็ได้ไปส่งข่าวให้พม่าบอกรู้หมดรวมถึงกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่ไปเข้าด้วยกับเขาเพียงเพราะว่าเขาเอาสมบัติ ที่เขาไปปล้นคนไทยมาเนี่ย เอามาจ้างวานมันอีกทีหนึ่งจ้างคนไทยชั่วทีหนึ่งเพื่อที่จะมาเอาข่าว ในจังหวะนั้นเนี่ยท่านเงินเนี่ย ที่พม่าคิดว่าตายแล้วเนี่ยเพราะกระสุนที่ยิงออกไปอ่ะ เป็นกระสุน ล้างอาถรรพ์ ของคนที่มีวิชา จนในที่สุดเนี่ยระหว่างการตะลุมบอลอยู่ ท่านเงินนะได้ปลุกงั่งนักรบออกมา เข็นฆ่าทหารพม่าล้มตายเหลือคณานับ รวมถึงตนเองนะครับรวมถึงตนเองเนี่ย ก็ได้ใช้เพลงทวน ไล่แทงทหารพม่าเนี่ยอย่างบ้าคลั่ง แล้วก็จับเอาผู้นำทหาร ฝ่ายพม่านะ คือไอ้ผู้นำมันเนี่ยนะครับหรือแม่ทัพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ปลอมตัวมาเป็นโจรนะครับก็จับเอาผู้นำมัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขารู้ได้ยังไงนะครับทั้งที่ปลอมตัวมาเป็นโจรอันนี้ก็ว่ากันไปตามตำรานะครับ จับเอาผู้นำทหารพม่าและอีก 4-5 คนนะคุมตัวเอาไว้เพื่อไต่สวน แต่นะครับท่านเงินเนี่ยจะมัดมือมัดเท้า ผูกเชือกโยงติดกับม้าที่ตนขี่มานะครับแล้วก็ลากไปนะครับลากกลับกรุงศรีอยุธยานู่นแหละก็คิดเอาจากหัวเมืองเหนือเนี่ยกับป่าทางโซนหัวเมืองเหนือเนี่ยผมจำไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนเรียกว่าอะไรแต่ว่าเขาเขียนว่าหัวเมืองเหนือนะครับ ลากกลับไปกรุงศรีอยุธยาเพื่อนำไปถวายสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับ เมื่อถูกไต่สวนทวนความจึงรู้ว่าพม่านะคิด ที่จะยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา แต่ก็เกรงกลัวท่านเงินและพระเจ้าเสือ จึงกระทำได้เพียงซุ่มดักสังหารแต่พม่าก็ไม่ยอมเปิดปากบอกนะ แม้แต่นิดเดียวก็ไม่ยอมเปิดปากออกบอกนะว่ามันรู้ได้ยังไง ว่าท่านเงินเนี่ย จะไปหัวเมืองเหนือวันนั้นวันนี้ ในที่สุดเนี่ยพม่าก็ถูกฆ่าตายอย่างทรมานนะครับแสนสาหัสเลย ด้วยกรรมวิธีการกระทำที่สุดจะโหดเหี้ยมเนี่ยของท่านเงิน ต่อมานะครับการลอบส่งข่าวระหว่างกลุ่มคนไทยบางกลุ่มกับอาจารย์ชั่ว ก็ยังคงลอยนวล และมีการส่งข่าวอีกครั้ง ในป่า หัวเมืองกาญจนบุรี โดยเสแสร้งทำทีออกไปหาของป่าเหมือนเดิมเลยไปหาของป่าไปหาสมุนไพรเนี่ยครับเช่นเคย พม่านะครับกับอาจารย์ทรยศสองคนเนี่ยได้ร่วมมือกัน ระดมผู้คนนะครับระดมคนเนี่ยระดมผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าทั้งแผ่นดินพม่าเลยนะคนที่เล่นของคนที่เป็นสุดยอดในยุคนั้นน่ะ ที่เป็นอาจารย์เนี่ยในแผ่นดินพม่าและพรรคพวก สองอาจารย์ไอ้สองอาจารย์นี่ก็ไป เกณฑ์อาจารย์ในประเทศไทยเหมือนกันพูดอย่างนี้ให้เข้าใจดีกว่า ไปเกณฑ์อาจารย์มาอาจารย์เร็วๆนี่แหละสองคนนี้เนี่ยมันไปเกณฑ์มาไปรวบรวมของ อาถรรพ์นะครับของอาถรรพ์ต่างๆเนี่ย เพื่อเอามาผสมหล่อหลอมเป็นอาวุธ เพื่อที่จะ สังหารท่านเงิน ให้จนได้ สองอาจารย์เลวนี้เนี่ยด้วยความที่ตนอยู่เรือนท่านเงินเนี่ยอยู่แล้ว คือสองอาจารย์นี่มันอยู่เรือนท่านเงินอยู่แล้วมันอยู่บ้านท่านเงินอยู่แล้วเนี่ย มันจึงอาศัยโอกาสเนี่ยลอบเข้าไปเอาข้าวของเครื่องใช้ ของใช้ส่วนตัวท่านเงินนะครับ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรอยตีนรอยมือรอยฝุ่นเสื้อผงเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้รวมถึง ข้าวของเครื่องใช้ของพ่อแม่ท่านเงิน แล้วก็เล็บตีนเล็บมือ ของพ่อแม่ท่านเงินรอยตีนรอยมือด้วยของพ่อแม่ท่านเงินรวมถึงเลือด ของพ่อแม่ท่านเงินไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะไปเอายังไงนะไอ้เลือดพ่อแม่ท่านเงินไม่รู้มันจะไปเฉือนเอายังไงวันนี้ผม ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าในการจดบันทึกนั้นก็ไม่ได้บอก ละเอียดตรงนี้นะครับต้องขออภัยด้วยแล้วก็มันไปเอาพืชใต้น้ำที่อยู่ทะเล น้ำจืดน้ำเค็มนะครับ10 ชนิด เขาเขียนไว้แบบนั้น10 ชนิดและอื่นๆอีกมากมาย เพื่อที่จะ เอามา ปราบปราม คนมีวิชา ทั้งท่านเงิน และบรรดาเหล่าทหารรวมถึงสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับ ก็ อย่างที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับว่ายุคนี้นะครับนอกจากจะเก่งหมัดเก่งมวยแล้วก็คือว่าเรื่องวิชาอาคมด้วยนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับรอติดตามตอนต่อไป รวมถึงการต่อสู้กันนะครับ รวมถึงการรวบรวม มวลสารต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาหล่อหลอมเป็นอาวุธเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ ท่านเงินจะเป็นยังไง ไว้รอติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ